ก็สวีดัสสวัสดีวันนี้อยู่ในเกม BLood Strike นะผม วันนี้ก็จะมาเล่นในโหมด rank นะโอ้วันนี้เป็นธีมฮาโลวีนนะผมดูจากพื้นหลังนะเนี่ยโคตรเฟี้ยว เดี๋ยวเราไปลุยกันกันในโหมด rank นะผม เพื่อให้การเสียนาฬิกาพร่ำเพรื่อนะครับผมปะโอ้
Heading to the target.
map ยังมืดอะดูดิ อัปเดตใหม่ฮาโลวีนเหรอ ดูท้องฟ้าสีม่วง มาว่ะ skin โดดเราก็สีม่วงนะเนี่ยโคตรมืดอะ map เดิมแต่มืด มันน่าจะมีอะไรกิจกรรมอะไรหรือเปล่าโดดก่อนแล้วกัน เป็น map เดิม แต่อาจจะมีพวกอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แยกออกเลยเอาผมจะโดดขึ้นหลังคา ไป ใครโดดมายิงพุนหมดแหละ ลงมาข้างล่างอ่ะ ของเยอะว่ะ อิ่มอิ่มฟาร์มข้างล่างอิ่มอิ่มอ่ะ ไม่ต้องไปไหนอ่ะ อยู่แค่แค่เนี้ย วี เอส ไม่เอา วี เอส เกลือเฮ้ยมันมีระเบิดนี่ด้วยนะ ระเบิดหัวกะโหลก ระเบิดเหนียว ระเบิดทำอะไรได้วะเนี่ย เอามาทำอะไรก็ไม่รู้ระเบิด แต่ปืนมันยังไม่เท่เลยปืนเราอุ้ย เอาว่ะ เอาว่ะเพราะว่ากระบอกเนี้ย อันนี้ไม่รู้ มีเก้าสิบมาว่ะ มีเสียงใครมาว่ะ ไม่เจอคนเลยอะห้องนี้มีกล่องบ่ขอหุยระเบิดสิ่งเท้า สิ่งเท้าตาย อันนี้อะไรเนี่ย โชว์การประหารโชว์ไปหนึ่งที เชือดคอหนึ่งเตะไปตาย ก็เพิ่มแล้วเฮ้ยเฮ้ยยิงเดือดยิงเดือดว่ะอยู่ดีคนก็มาเยอะแยะอะไรหมดตะแปะไก่ เราไม่ได้ยิงหรอก พีเก้าสิบมันก็ดีนะผม ไม่ใช่ไม่ดีนะ อัพก่อน อะไรเกาะม่วงแล้ว เราเก็บเงินมาเยอะไง เกาะม่วงไวก็ไม่แปลก
Vortex blast engaged.
เฮ้ย ใช้ skill
Weapon here.
มือลั่น โทษดีไม่เป็นไร skill อีกตั้งสี่สิบกว่าวิใช้ไปก่อน เสียงเท้า เสียงเท้าหน่อยวะ เท้าบน เท้าบน เจอแน่ ไหนวะ เฮ้ยตรงนี้ไม่มีคนคนเปิดกล้องอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย สองคนนั่นน่ะอ๋อเพื่อนเรา โอ้ก่อฟ้าสวย แตกไปไอ้หนุ่ม อะไรหิวเลือดเฮ้ยใครใคร ข้างบนข้างบน ต้องเจอไอ้ตัวเนี้ย ต้องเอาหน่อย มีป่ะ นี่มันคือระเบิดอะไรลองดิ อ๋อ กระจายเป็นพลุ เอาเท่ไง เรื่องเรื่องอ่ะ อันนี้ไม่มีกระสุนให้ด้วย เข็มฉีดยา กี่เพื่อน มาร์คให้ด้วยอ๋อ เจ้าจอร์จมันยอดกระเทียม ไม่เอา เค จี ปืนกล เอาไว้สอยระยะ
Reloading.
สิบเมตรได้ ยู อาร์ ใครใคร โอ้โหปืนเรามัน ยิงทีละเม็ดจริงๆไหนวะ โอ้ทางนู้นก็มีว่ะ โดนมาทำไมอะ ตาย สวย ข้างบนนั่นน่ะ ขึ้นข้างบนก่อน เซอร์ไพรส์มันฟักเกอร์ ก่อฟ้าก่อฟ้า มาหิวเลือดด้วย ขอค่ากระสุนด้วยนะ ค่ายิง ตอนในมัน ค่อยๆเล็ง คม ช่วงแย่งเพื่อนยิงไงเลยรีบเป็นหน่อย ไปที่สูงด้วย น่าเจอคนง่ายอยู่ แถวนี้มีแต่พวกเรางั้นแหละ ไม่เจอใครเลยวะ สนามกีฬาไม่มี สนามกีฬาไม่มี ไม่มีจริงๆ ตีมหัวกะโหลกแล้วเนี่ย เย้เทสจัด
น่าจะเหนียง
ผมจะส่องผมจะส่อง
น่าจะเหนียง
ก็ยังม่วงอยู่เลยวะ คนเหลือกี่คนไม่รู้ตอนเนี้ย แต่ที่เรารู้ขอกล่องขอเงินเพื่อไปซื้อของในร้านค้า เล็กน้อยนะ ไม่รู้แหละหยิบไม้หมด เฮ้ย มาวะ โอ้ ไม่มีเกาะขายเลยนะ มี airdrop หกสิบเมตร ด้านหน้าเรา มีใครซุ่มบนตึกหรือว่าเนี่ย เอา airdrop ปุ๊บโดนสอยนี้ไม่เอานะ แล้วมีคนมาเอาไปแล้วด้วย
Weapon here.
ปืนอะไรดี โอ้โหลูกซอง มือลั่น มือลั่น เอาปืนเดิม เพื่ออะไรวะเนี่ย วิ่งมาเอา airdrop เพื่อหยิบปืนเดิม เฮ้ยมีคนเก็บของมาแล้ว เพื่อนเราไปไหนดีวะ ตอนนี้ก็วิ่งหานะครับ หาคนนี่แหละ ต้องไปที่สูงอ่ะ ไม่งั้นไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ย ใครปาระเบิดเลยวะ ตรงนู้นมีรถนะ ข้างล่าง โอ้นี่มันที่ sniper ของจริงเนี่ย ไหนอะ โอ้โห โดนด้วย ขนาดระยะโคตรไกล ซ้ำให้ จะได้เปลืองกระสุน ส่วนเราก็มีสามสิบนัดตอนเนี้ย รังเพลิงสิบห้านัด แล้วก็ที่ยังไม่ได้เติมอีกสิบห้านัด เฮ้ย เจอเจอเจอ เจอเจอ เล็งเล็กพลาดน้อย เล็งเล็ก โอ้โห วิธีกระสุนมัน มันไม่ มันต้องเล็งเผื่อ ดูดิ ดูดิ โอ้โห โดน งง อ้าว ใครยิงวะ เพื่อเรายิงกันเนี่ย แสดงว่าสโคปมันน่าจะลึกอยู่นะ ผมผมได้แค่ประมาณเนี้ย ตรงนู้นมีรถนะ มีรถอะไรวะ อ๋อ รถธรรมดาเนี่ย ตรงนี้ไม่ไม่ค่อยเฟี้ยว เออ ไลฟ์ไปแบบเฟี้ยวๆเนี่ย เอช พี เต็ม แต่เกาะยังไม่เต็ม ต้องสีทองหน่อย เก็บก่อน เก็บก่อน เก้าร้อย เฮ้ย โดน งงดิ งงดิ เอาติด ติด โดน โอ้โห จะตายแล้วน่ะ อีกแค่กี่เมตรเอง ต้องยิงเผื่อ โดน ล่วง จมน้ำตาย ตายเองเลย มันโดนใครยิงหรือเปล่าวะ ทำไมผมไม่ได้คิววะ ขึ้นคิวหรือเปล่า ไม่เพื่อนเรายิงเหรอ ไม่รู้แหละ ยิงไว้ก่อน ใครไม่ได้ฝั่งเรายิงบด ไม่สน ตรงนี้มีร้านค้าไหม อยากเจอร้านค้า เพราะอยากซื้อของ เพื่อเรายิงกันเดือดๆเนาะ นี่มันไม่ใช่เกมฟาร์มเด้อ มันต้องยิง เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> หัวกะโหลก เฮ้ย นี่พิธีอะไรเนี่ย เย้ มีพิธีว่ะ พิธีไหว้ครูหรือเปล่าเนี่ย โคตรเท่ มีพิธีกรรมรูปแมวอะไร โอ้ย หัวกะโหลกของนั้นเลย นี่ผมวิ่งวิ่งฟาร์มนี่จนจะ เต็มได้แล้วนะ หมายถึงเงินอะ เงินจะเต็มแล้วเนี่ยสองหมื่นกว่าเนี่ย ไม่อยากวิ่งฟาร์มหรอกนะ อยากหาเกาะ อยากได้เกาะ
Loadout airdrop incoming.
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยปืน เอ็ม สิบหก อุ้ยปืนดีเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นกีของกิจกรรมนะสีนี้ เอาวะ ก็บอกนี้บอกเลย
U A V support called in.
ได้หมดถ้าสดชื่น ระวังลื่น ถ้าสดไม่ค่อยจัดไป เก็บกล่อง เก็บเพลินๆอะ เก็บจนอิ่มอะ อิ่มจนไม่รู้เจอคนมาเนี่ยตอนเนี้ย เจอเปล่าไม่รู้ขึ้นรถก่อน เฮ้ยเจอ surprise motherfucker อันนี้ bot กากาก เฮ้ย ไม่กากไม่กากโอ้โหไม่กาก ไม่กากกรอบม่วงด้วย ขออนุญาตเชือดคอไปหนึ่งเต็บ โบ๊ะไปหนึ่งที
Mega kill!
เอาค่าเชือดมาด้วยเอาเลือดฮีพีก็มา
Weapon here.
เฮ้ย ปืนดีเนี่ย ไอ้นี่มัน ซุ่มนี่ว่า
Called in.
ขออนุญาตไปก่อน ไปแล้วเพื่อนเราโดนลงมาไหมก็เพื่อนเราท้องแล้วคนหนึ่งเฮ้ยเจอร้าน แวะเบรกแทบไม่ทัน เจอร้านค้าเจอร้านค้า วันนี้ฝั่งเราแตกกระจายนะ ก็เต็มแล้ว อิ่มอิ่มมาดิ ได้หมดแล้วตอนเนี้ย เจอได้หมดอะ เดินรถว่ะเกียร์เดิน ไป ตอนนี้วงอยู่นี้นะ
The safe zone is
ต้องหาต้องหา เพื่อนเราอยู่นู้น โอ้ชื่อโคตรไทยจ๋าเลยนะข้างบนอะ วงบีมาทางนี้นะ ต้องขับหาเล็กน้อยส่งคำขอ ยู เอ วี ต้องมีข้ามน้ำมาบ้างแล้ววะ แถวนี้เลยวะ เซนบอกว่าอยู่แถวนี้แหละ ไม่ไกลไม่ไกล ไม่ไกลไม่ไกล เฮ้ยวงบีบแล้วนะหาไม่เจออีกเหรอเฮ้ยเพื่อนเราเจอว่ะ พุ่งไป อ้าวติดติด เดินดีกว่าง่ายกว่าเยอะ เหลืออีกสองคนหรือเปล่า
U A V support called in.
โอ้แล้วปืนดีมาแล้วยิงไปนี่ ให้ยิงไปแป๊บหนึ่ง
The safe zone has been redefined.
ด้านหน้าด้านหน้า ต้องเจอสักคนแล้ววะ ซามูไรสไลด์ โหไกลอยู่นะ ไกลอยู่แล้วน่ะข้ามฝั่งเลยวะ เหมือนจะข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งไม่รู้ขับรถดีกว่า กีดเดินไกลเกิน โอ้รถก็คงเคงเหลือเกิน เจอเจอเจอ เฮ้ยเหลือคนเดียวไม่เหลือให้ยิงเลยเหรอ หมดไปเนี่ย หมดอีกคนเดียว มีไปเนี่ย คนสุดท้าย คนซ้ายต้องเป็นเรา ในวงนี่แหละ ผมมันต้องอยู่ทางไหนสักที่หนึ่ง อ้าวจบ <laughs> โอ้จบไวเกิน อะไรวะไม่ได้โชว์เต็ปเลย ถ้าได้ปืนมา มา เฮ้ย เอาว่ะ มีตัวผู้หญิงตัวพึ่งอันนี้ตัวพึ่งนะเสื้อสีเหลือง ใครเป็นโฮตตี้ดีวะ โมเพื่อนเราอะ ตั้งชื่อไทยจ่าจัดอะ น้องน้ำนำนะน้องนำหวานไม่ใช่น้ำหวานนะนำหวาน จะแยกตัวไปแล้วกันเพราะว่า เพื่อนน่าจะโดดทางหน้านี้แหละ กลางร่มก่อน ไปไป ลงก่อนได้เปรียบ เพราะว่าจะได้ปืนก่อน ใครลงวะ เสียงเท้านะเสียงเท้านะ ก่อก่อนแหละ เฮ้ยปืนอะไรวะปืนเคาะอะไรเนี่ย ปืนเคาะอะไรเนี่ยปืนเคาะอะไรเนี่ย สามร้อยไม่ต้องเกิดเฮ้ยเฮ้ยโดนยิง มันเพื่อนมาเพื่อนมา โอ้ยเพื่อนมันตามมา มานี่พันยากันเจอกันอ้าวล่วงเจอเพื่อนเรา สามร้อยสามร้อย โอ้เพื่อนเก็บหมดเลยนะ โอ้ยปืนนี้ดีกว่าเว้ย ปืนนี้ยังเร็วรัว เอาวะ ลงมาก็เดือด ผุดๆเลย มันมีกล้องสองกล้อง มีกล้องก็ต้องมีปืน โอ้ยิงเดือดว่ะ เราไปไป regroup regroup ไปใช้ skill ไว้ มันอยู่ข้างบนนี่แหละ เฮ้ยมันใช้ มันใช้ step slide รู้จัก step slide หรือเปล่า งงดิ คากระสุนมะ อยู่ ผมบอกนี้มา เพื่อเราล่วงออกไม่ใช่ สวย เก็บกระสุนเก็บกระสุน ใครมันยิงลั่นลั่น ระเบิดไปอ๋อมันจะล็อกเป้า อืมโอ้ยตายเลยโดนระเบิด
Weapon here.
ระเบิดมันตึงเกินโอ้ยมี เอ็ม เจ็ดร้อย ด้วยสไน โหแย่งกันเอาเว้ย ใครได้ใครได้ก็เอาอะ มันใช้ได้หมดแหละทุกกระบอกอะ บอกเลย เฮ้ยปืนอะไร
Reloading.
อ๋อปืนฟ้าไหมครับ พี่ก็เทเกินขึ้นไปทำอะไรก็แตก โหมันอยู่ข้างบนว่ะ ฟางเบอร์ไป โดนหรือเปล่าไม่รู้ ใครใช้อะไรวะ ล้มมันอะ ตายละ ไม่น่าเหลือนะ หมายถึงมันแล้วนะ ตามดิเออ
Reloading.
มายากระสุน ไม้หมด เฮ้ยใครใช้แก๊สวะ ฝั่งเรามีตัวแก๊สพิษ ดูดีๆเราต้องดูดีๆ ตีเรามันตึง อ๋อระเบิดนี้มันจะล็อกผมก็เพิ่งรู้นะ จะล็อกหัวเลยอะ ระเบิดดีอยู่ อ๋อลมไม่กลางด้วย เจริญแหละ ก่อฟ้าก่อฟ้า แฮนด์ออฟลง มาวะเอาปืนก่อน ปืนตัวเองที่สร้างไว้ โอ้
Weapon here.
กระบอกนี้ดีหรือเปล่า นี่ว่ะลั่นๆหน่อย
Weapon here.
นี่ก็ลั่นๆเหมือนกันเฮ้ยเจอ เพื่อนเรา อยากได้กรอบม่วง หืม มุมเดิมมุมนี้ บอกเลย ของอูฟู่ เกาะม่วงตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปซื้อของไกลที่ไหน อยู่แค่ตรงนี้ก็รวยแล้ว ไหนวะ เกาะไปไหนหมด ขึ้นไปชั้นบนแล้วกัน ชั้นบนก็ของเยอะนะ เก็บกล่องทอง กล่องทองมีปืนอะไรดีๆบ้าง อีกแค่ยี่สิบผมก็ได้เต็ม ก็ฟ้าว่ะ ร้านค้าอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย เดือมาทำไมเพื่อน เดือมาทำไมเพื่อนตาย พอฆ่าโดดฆ่ากระสุน ฆ่ายิง ปืนดีปะเนี่ย โอ้โห อย่าเอามา ขอล่อง อย่าเอามา ไหนวะ ร้านค้าอยู่ข้างหน้า สี่สิบเก้าเมตร เฮ้ย เสียงอะไรแวบๆ ออกไปได้อีก เจอแล้วร้านค้า เงินมีสองหมื่นกว่าไม่ได้ซื้อเลยเลย อัพ ใกล้แล้ว ใกล้เกาะเต็มแล้วนะผม เกาะทอง แป๊บเดียวแหละ เกมนี้มันหาของไม่ได้ยากอะไรมากมาย ระเบิด นี่ดีกว่า ใช้ระเบิดนี้เนี่ย ระเบิดนี้ดี ดีจนต้องเก็บอีกอ่ะ มันมันเงียบเลยขนาดนี้ เกาะ ปืน เฮ้ย คนหายไปไหนหมดเนาะ เงียบก็เงียบเกิน เฮ้ย เสียงปืน ไปไป เราวิ่งหาปืนอย่างเดียว เราไม่ได้วิ่งหาของอะ
Enemy spotted.
สวย เคาะ ล่วง อุ้ย ยิงกันเดือด ระเบิดไปกิน สามร้อย ข้างบนนั่นแหละ ปืนผมยิงไม่ถึง อ๋อ เพื่อนเรายิงถึง เอาไม่ตาย
Enemy spotted.
เฮ้ย ตึงเกิน แย่งยิงมันเลย เว้ย ใช้ปืนอะไรวะนี่ มายิงไวแท้ ไม่ได้ยิงอ่ะ เพื่อนเรามันก็เอาเรื่องเอาราวเลย เอาวะ เก็บ quest ไล่ล่า ตอนนี้เงินมีหมื่น ซื้อเกาะก็จะเต็มแล้ว เงินก็เยอะเกิน แจกโคตรเยอะ ใครใช้อะไรวะเนี่ย โดด quest ไล่ล่าไปทางนู้นเหรอ ตามเพื่อนไปเพราะว่าน่าจะเจอคน
Reloading.
เคาะโดนหนึ่งเม็ด ไปไป เคาะโดนยังไม่ตายไง ทำไมเพื่อนเราเจอจังเลย เอ้ย นู่นนู่นนู่น เคาะ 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 ก่อฟ้า อุ้ย ตาย โอ้โห ล้านเลยยังไว แหม่ โคบเรามันไกลจัด ไกลเกินวิธีลูกศรปืนเกิน ไม่ทันได้ยิงอ่ะ เพื่อเรายิงหมดอ่ะ
Support called in.
โอ้ ข้างบนแม่งยิงเดือดเกิน มันอยู่ภูเขานี้เปล่าวะ น่าจะเดือดเดือด เดี๋ยวปืนมาจากแถวนี้ นั่นนั่นนั่น คน ลูกหมด ปาไปก่อนแล้วจ้า เข้าทางไหนวะ ข้างบนหัว Surprise motherfucker เอ้ยอุ้ยจะตาย อุ้ยตาย อะไรอ่ะ ล่วงได้ไงอ่ะ โอ้ตายคนเดียว โดนอะไรวะ อ๋อมันใช้สไน แก้แค้นเอาคืนอ่ะเราตายไงวะ รีบโดดแน่เพื่อนเรามาแล้ว ไอ้นี่นี่ มันตึงเกินไปแล้ว สองตัวเลย สามตัวเลยสี่ตัวเลย โอ้โหเก็บศพเราทันมั้วะ ไม่ผมจะวิ่งไปเก็บศพตัวเอง
Vortex blast engaged.
มองไม่เห็นก่อน เก็บปืนก่อน เฮ้ยเสียงเท้า เสียงเท้า เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ ไม่งง
Medic needed.
ก่อก็หนากว่าทำไมยิงไม่ตายวะ อันนี้โปรเนี่ย ดูดิ โอ้โห เราก็ยิงมันไปเยอะนะ แต่ไม่ตายเฉย
The safe zone has been redefined.
โหต้องเอาวะ วิกฤตแล้ววะ เจออะไรวะเนี่ย โอ้โหเพื่อนเราไหววะเพื่อนเราไหววะ ทำไมผมยิงมันไม่ตายวะงงเต็กงงเต็ก ตีนี้ใช่ไหม ไอตีนี้ใช่ไหมเจอกัน ปืนมันน่าจะดีอยู่
Weapon here.
มาดิ เอ้า โดนลงมาดิ
Enemy hit.
ตำร้อยตาย มาดิ มาดิ เฮ้ยไอ้ไก่
Enemy spotted.
ขอบฟ้า โหลูกหมดเติม โหมันหนีว่ะ นี่รู้มาก เราต้องฆ่ามันให้หมดตีอ่ะมันจะได้โดนลงมาไม่ได้เหมือนกัน ตายยังอ่ะ ตายแล้วหนึ่ง มาแล้วโดนมาแล้ว ไอ้นี่โดนมาเก็บศพตัวเองมาเนี่ย ยุงนี้จนกล้องรีอ่ะเฮ้ย ไอตัวนี้นี่เอง ไอตัวนี้นี่เอง
Taking hits!
เติมลูกก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะ ไงเป็นงั้นน่ะฉีดยาก่อน เฮ้ยมันไม่ตายเว้ย ตัวนี้มันถึกเกินแล้ว
Luna, you've got this.
ตายตายไปละตายดิเฮ้ยใครใช้ควันเลยวะ เออตายแล้วที เก่งแท้ โดนขึ้นไฟด้วยเรา
Using a bandit.
พันยา
Revival kit here.
โอ้ยตรงนี้ยิงยิงคนเดือดมันโดดลงมาได้เรื่อยๆครับ ไม่แปลกที่จะเดือดอะไรขนาดนี้ ตายดิ
Good run, team.
ตายสวย เฮ้ยลูกเหลือสามสิบนัด
Has been redefined.
ขอกระสุนเพิ่มหน่อยเด้อ ตีนี้มันเอาเรื่องเอาราวแท้ นู่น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 
Luna, you've got this.
ลุมดิ ลุมมัน ไหนวะ เปลี่ยนกระสุน ข้างบนเอาไม่ใช่เพื่อนเราแหม โดนอีกแล้ว โอ้ต้องปีนขึ้นอีก กำแท้มีเชือกบอก
Reloading.
จะได้ปีนง่ายๆหน่อย
Weapon here.
โอ้แค่จุดนี้จุดเดียวก็โคตรเดือดแล้ว เฮ้ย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 ทางไหนวะ ข้างล่าง โดดโดด โดดโดด
Vortex blast engaged.
มาดิ
Enemy hit!
ตายตายวง ตายวงไปให้ตายเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ไป เฮ้ยคน สวย เราจะตายเหมือนกันสไลด์กัน โอ้ยทีเดียว
Using a bandage.
ทีเดียวไปวัน พันยาพันยา เกิดอีกแล้วเรียกเพื่อนอีกแล้ว ตีเดิมหรือเปล่าวะ ต้องปิดจ็อบแล้ว ต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น
Enemy spotted.
โอ้ยใช่ด้วยวะ โหมันปืนรู้เราอะไม่ไหวอ่ะ ลงมาก่อน อย่าเพิ่งรีบตามก็แหละมันไม่น่าช่วยเพื่อนทัน เพราะมันจะไม่ต้องรีบเกิด พอไม่รีบเกิดมันก็จะช้า ข้างบนหัว นี่ไงวะ แถวนี้มีเชือกวะนี่ ข้างบนข้างบน ไปไป ไหนอ่ะ เฮ้ยนู่นนู่นนู่น
Vortex blast engaged. Enemy hit!
โดน ตามดิ
Reloading.
ตามดิตายสวย เฮ้ยโดนควันออกเฮ้ยไม่ใช่โดนควัน โดนวง
This is unacceptable.
จบดิเออชนะ ปิดจ็อบ โคตรเดือดแมตช์นี้บอกเลย มันก็จะมีธีมอันนี้เป็นธีมผีนะผมปาร์ตี้ผีฮาโลวีนนี่เองนะก็มีระเบิดมีระเบิดหัวกะโหลกเอาไว้โยนเวลาล็อกเป้านะโยนก็จะล็อกเป้าศัตรูนะผม ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะแล้วไปเจอกันครั้งหน้าไปแล้วผมเจอกัน